ก็ว่าอยู่ทำไมคนบางคนลงคลิปรัวๆทำไมคนบางคนเอ่อ โพสต์เฟซบุ๊กตลอดโพสต์ โพสต์กันหน่ำกันหน่ำแบบโอ้ วันเดียวเนี่ยลงคลิปนี่สามสี่คลิปอะทุกคนคิดดูปกติอะถ้าไปไปโอดิโออยู่กรุงเทพ อยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย เขาไปถ่ายละครเขาแทบจะไม่ลงคลิปไม่ลงอะไรเลย วันนี้ลงแบบรัวๆจ้า คือแบบมิน่าล่ะพระอาจารย์ปอมาเฉลยให้ คือพระท่านไม่โกหกนะ พระท่านไม่โกหกเราจ้า อืมคิดถึงเขา พระท่านบอกเสียดายที่โยมนุกไม่ได้มาแต่โยมนุกเขาก็โทรถามสอบถามเพื่อนกันตลอดนะ โทรถามเพื่อนเขาอะตลอดเป็นห่วงเป็นห่วงแหละเนาะเออวันนี้แบบทำงานไม่ค่อยแบบมีสตงสติ เอ็นดูธนดลทุกคน เออลงคลิปรัวๆค่ะหมดหมดพลัง ไปถ่ายละครหมดพลังค่ะลงคลิปรัวๆแล้วก็แบบว่า เป็นห่วงเขา เขาไปเป็นครูอาสาบนดอยอืมครูเราก็แต่ใดๆคือแบบว่าต้องขอบคุณพระอาจารย์ปอที่มาเฉลยให้ให้เรารู้ว่าอ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองเป็นห่วง เป็นห่วงเขาเป็นห่วงพูดแบบนี้เป็นห่วงนะเออหรือเขาพูดอยู่แต่เราไม่ได้ยิน พูดแหละ คนคนนี้พูดหมดแหละอืม ที่ท่านอาจารย์ปอท่านพูดอะ โทรถามตลอดอะอืม เอ็นดู
เอาไปใส่นะเอาไปใส่เล่นกีฬา ห้ามเอาไปใส่สวนข้าวโพดนะ อืม ไม่ยิ้มเอาชุดกีฬาคืน อ่า อ่า
เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปด
อ่าใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยให้หมดเลยให้หมดเลย
แจกขนมน้องด้วยนะขนมขนม
ขนมอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยอยู่ในอยู่ในกล่องเนี่ย
ได้ยังครับ
ได้ยังครับเอาไปเลย
ได้ยัง โอเคเอาได้แล้ว
คนละอันครับคนละอัน
ขนมขน
เดี๋ยวพวกขนมแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆเขาจะส่งขึ้นมาตามหลังนะ อ่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเล็กๆน้อยๆก่อน
หยิบคนลูกผ้าเหรอ
เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมีขึ้นมาเป็นรถเลย เอามาให้พวกเรา โอ้ได้แล้วกาแฟเข้าสู่เส้นเลือดแล้ว ใครอยากได้กาแฟยกมือขึ้น
นี่น่ารักจังเลย นี่น่ารักลูก น่ารักไหมพี่นี่น่ารักไหม
ปกติตุ๊กตาทุกตัวที่เอามานี่คือผ่านการคัดเลือกจากพระอาจารย์แล้วนะ
อาจารย์นั่งคัดเลยเหรอ
อ่าอาตมาไว้สามตัว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาไปอีกห้องหนึ่ง เอาพวกเราขอบคุณพี่ๆแล้วขอบคุณคุณครูก่อนครูถือว่าเป็นครูแล้วนะ อ่า เอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณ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  ที่การุณาสละเวลาเอาของมาให้พวกหนูไม่มีอะไร ไม่มี อะไรมีแต่น้ำใจขอบคุณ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 
อ่าแจกออมสินหน่อย เลย ออมสิน อันนี้เป็นที่ระบายสีไปแจกเด็กๆ ออมสินทุกคนเลยให้พวกเรารักการออมนะ สมเด็จพระเทพให้พวกเราออมทรัพย์นะ ไปอีกห้องห้อง ใช่ไปบอกกันไปห้องเลย อ่าไป อ่าไป
ดังดังเอาต้อนรับเราต้อนรับหน่อยต้อนรับหน่อย
เราต้องท้าด้วยไหมเนี่ย
มาดิ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป ทาแป้งไหม ทาแป้ง
ว่าไอ้ข้างไหน แป้งอยู่ไหนครับ
A B C D E F G
A B C D E F G H I J L
ทุกคนเน็ตมันจะช้าหน่อยนะ
ถ่ายรูปรวมลูก
ฉันเดินหาเน็ตอยู่
มองไม่เห็นน้องข้างหลังเลยทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาลูกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาหากันเดี๋ยวเข้ามาเข้ามา มาลูก ตัวเล็กๆไปอยู่ข้างหน้าตัวเล็กๆไปอยู่ข้างหน้าอ่าเก่งมากมาไป
ให้ข้างหน้านั่งไหมอะข้างหลังจะได้เห็น
เดี๋ยวขอกล้องนี้ด้วยนะ ขอกล้องนี้ครับ กล้องนี้นะกล้องนี้นะกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามกล้องใหญ่นะครับกล้องใหญ่ ขอเฮหน่อย หนึ่งสองสาม โอเคครับ
เอาปรบมือเพื่อนๆแล้วก็ตัวเองหน่อย อ่ะนับหนึ่งหนึ่งถึงสิบพร้อมกันแล้วก็ทุกคนประจำที่ตัวเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ อย่าเพิ่งแจกอาหารนะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งแจกอาหาร